มาค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive ค่ะ ฉันมาเล่นเจนนะ เจนเมียติมนะ วันนี้มากับติม จริงๆไม่ได้มากับติมหรอก คือสุ่มมาแล้วมาเจอติมก็เลยมโนว่ามากับติม ด้วยความที่เจนคิดถึงติมมาก ประเดิมเกมแรกของวันก็ออกด่านอะไรก็ไม่รู้ ฉันรู้สึกว่าวิสเซนดาวแมนชั่นฉันรอดบ่อยมาก แต่ว่า แบบนี้คือไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวจริงๆ ที่เล่นก็น้อย กล่องก็หาอ๋ออะไรคะ อะไรคะ อ่ะ ติมคิดถึงจะได้เลย ดอกติม ติมเป็นใครอ่ะ เขารู้จักฉันเหรอ เชี่ย อย่าทำร้ายติม เอ้ย เอ้า อีนี่มาได้ไงอ่ะ งง อุ๊ย ตีของตกเหรอ ช่วยด้วยติม ช่วยด้วย เอาอีติมเลยค่ะ กล่องอยู่ข้างล่างอ่ะ ประเด็นอ่ะ กล่องอยู่ข้างล่างสองกล่องเลย เขาน่าจะเอาตู้มาเยอะๆกว่านี้เนาะ ถ้ามีตู้เยอะกว่านี้คงมีที่เล่น เพราะด่านนี้มันโล่งมาก เพิ่มตู้ให้หน่อยได้ไหมอ่ะ เนี่ยพ่นสเปรย์ไล่ยุงละล่าสุด ไม่มีใครเซตพิธีเลย เดี๋ยวไปเอาทูบขึ้นมาให้หมดก่อน กี้เห็นหีบทองอยู่ตรงนี้อีกใบนึงอ๋อ มีคนเปิดไปแล้ว ทีมเขาปกป้องฉัน เขารักฉัน แล้วก็จะรักฉันตลอดไป สวดอยู่นะคะ 50 อีกครั้งหนึ่ง E E Q ฉันต้องมีสติให้มากกว่านี้ เหี้ยติมตายแล้ว ทันไหมยูริ ยูริ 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 ไปก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เราจะไปชุบติมดีไหม เราได้ยา2หลอดแล้วนะ ว้าย เนี่ยมาฉัน อยากกระโดดนะอุ๊ยเสียว มันอยากกันยุงทำไม โอ๊ยไอติมตายแน่ เดี๋ยวฉันจะบางน้ำไว้ตรงนี้ถ้ามันมาไล่ฉัน เมื่อกี้ฉัน อุ๊ยตรงนี้มีทูบ เราต้องไปช่วยติม เขาไล่กันมาตรงนี้ ยูริไปที่อื่น ตายแล้วว่ะยูริตายแล้ว ทันไหมวะ ติมมาเอายาติมค่ะ ไว้ ติมอ๋อเจ็บเหลือเกิน อีติมโดนซ้ำศพแน่ โอ้ ไม่นะติมเธออย่าพาผีมาหาฉัน โอ้ ติมโดนซ้ำศพแน่ อุ้ย ตุ่มติดคูดาว ติมฉันหน้าแดงแล้วล่าสุด ติม ติม จะไปปกป้องติม ติมวิ่ง อย่าทำร้ายติมนะ ติมบอกเฮลมี จะต้องไปปกป้องติม เราเพิ่งได้พิธีเดียวเอง ติมมา เออสามน้ำมนต์สาม ติมตรงนี้ยาติม เจนเป็นห่วงติมมากเลยนะ เพราะว่าเจนรักติมมาก เจนไม่อยากให้ติมเป็นอะไร ถ้าเจนติมเป็นอะไรแล้วเจนจะอยู่ยังไงคะ อุ๊ย ยูริ ยูริอ้ายอย่าทำร้ายติมบอกกี่ครั้งแล้ว เออ อีติมมึงไปสวดสิ เออ เจนไม่ไหวแล้วว่ะ เจนเจ็บมาก ติมรู้ไหม เจนขออนุญาตสวดนะ อุ้ยเฮียยูริตาย50อุ้ยทำไมมันมาใกล้จังวะ อุ้ยอันนี้ยันฉันนึกว่าน้ำมนต์ เมื่อกี้ฉันว่าฉันหยิบน้ำมนต์ได้อ๋อเป็นยัน อีติมฉันหน้าแดงแล้วล่าสุด ช่วยไม่ได้แล้วนะค่ะติมเต็มที่แล้ว
ยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายามะพัทนะภะคะสัจจะสัพเพสุวรรณสักขทาวุธังอลวกาสั
ยูริขิต
ยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายามะพัทนะภะคะสัจจะสัพเพทวปิสาเชวะอลวกาทโยปิยะคัคคังตลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสัพ
สวดอยู่ค่ะสวดอยู่
สุวรรณสักขทาวุธัง
ใจเย็นๆนะ
ยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายามะพัทนะภะคะสัจจะ
เสียงสวดกับเสียงคาง
อลวกาทโยปิยะคัคคังตลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายันติสัพพสาวชิราวุธังเวสุวรรณสักขทาวุธังอลวกาสัตุสาวุธังยามานัสสานายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยขาปลายันตินะโมพุทธายามะพัท
เออสองพิธี ไปค่ะ เอายูริอีกคนหนึ่งก็ตาย ตีมาทางนี้แล้ว เออ อ่ะ อุ้ยฉันเห็นคนนั้นเขาจุก อ่ะ อ่ะ ผีอยู่ตรงนี้ค่ะติมสวดแล้ว โอ๊ยโดนตีฟรีเลย อย่าโดดตามมานะ อ่ะ อ่ะเจ็บเหลือเกิน โอ๊ยพ่นยากันยุงทำไม โอ๊ย อีตีมึงสวดไหมเนี่ย ลงตุ่มแล้ว ผีอยู่ตรงนี้ ไม่น่ารอดไม่น่ารอด ชิบหายแล้วมันพ่นยากันยุง ฉันจะตายแล้ว อ้า ไม่ไหวแล้วติมเร็วๆเสร็จไหมติมเสร็จไหม
นโมพุทธายะนะภะ เปตวาปิศาจยวะอารวะกาทา
ติมผีมาอีติม เออไป เออ เข้าตู้ก่อนที่รักเออ เออไปค่ะ อ้าเจ็บติมเจ็บแล้ว ฉันเกิดเองได้ติม ติม30 วิ อุ้ยอีติมเออ บอกเขาก่อน30 วิ40เอ้ย ติมอย่าตายนะ อุ้ยยากันยุง เอา ไม่นะทำไมครูดาวเกิดอีเจนมันป่าไปตั้ง40-50 วิวะ ตอนแรกมันทำไมแค่นิดเดียวเอง ไม่ต้องมายิ้มเลยอีนางผี โหคะแนนเราก็ไม่ได้น่าเกลียดนะเราก็ทำดีที่สุดแล้ว สุพัชยานางผีร้าย